เรื่องเด็ด7ย่านน้ำเรื่องเด็ด7ย่านน้ำ
สังคมไทยดำรงอยู่กับความเชื่อมาเป็นเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปจนถึงความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น วันนี้เราจะไปย้อนเรื่องราวเหล่านั้น ให้ท่านผู้ชมได้ ชมความเร้น ทุกอนูทั่วผืนแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ว่ากันว่า เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ทุกพื้นที่ อาจเคยปนเปื้อนไปด้วยเลือดที่หลั่งเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินนี้ และขุมทรัพย์ที่ถูกฝังไว้ พร้อมกับเรื่องเร้นลับที่ยากจะอธิบาย อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดกระซ้ายแห่งนี้ ที่ชาวบ้านต่างร่ำลือถึงความอาถรรพ์ของทรัพย์สมบัติ ที่ถูกฝังไว้ภายในองค์พระเจดีย์ รวมทั้งความเร้นลับบางอย่าง ที่ดึงดูดให้ใครหลายคน ตัดสินใจมาจบชีวิตลงที่วัดร้างแห่งนี้ ตามตำนานเล่าว่า วัดกระซ้าย เป็นวัดประจำพระองค์ของสมเด็จพระเอกาทศรสเดิมมีชื่อว่า วัดเจ้าชายธรรมราชา ก่อนที่จะเพี้ยนเป็น วัดกระซ้ายในปัจจุบัน หลายคนจึงเชื่อว่าที่นี่ มีทรัพย์สมบัติที่ถูกฝังไว้ในเจดีย์ร้างเป็นจำนวนมาก
ก็ส่วนมากพวกที่มาลักมาขโมยอ่ะมันจะมีอันเป็นไปเกือบจะทุกคน แต่ของมันเอาไปกันไม่ได้ ไอ้คนที่เคยมาเอามันก็บอกว่าอยู่ในนี้น้ำท่วมหมดเลยในเจดีย์ คงจะพรางตาทำให้กลายแบบพื้นดินให้มองดูว่าเป็นน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยว่ายกันทั้งคืนอย่างเงี้ย เช้าให้เขาก็ทำให้คนมาเห็นน่ะ ก็รู้ว่าอ๋อไอ้พวกนี้มาลักขุดลัก นั่นนี่แล้วก็เป็นบ้าเป็นบอไป
เรื่องราวความอาถรรพ์ที่หลายคนพบเจอ จึงเชื่อว่านี่อาจเป็นเพราะผู้คุ้มครองที่คอยปกปักรักษาวัดแห่งนี้ ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็เป็นได้
ลุงว่าน่าจะมีจริงนะ ที่ลุงเห็นก็ดีอะนะมีจริง คนรูปร่างคนโบราณน่ะ แต่เห็นแวบๆนะ เดินให้เราเห็นน่ะ ลุงก็ฝาดข้างหน้านั่นอยู่อ่ะ มันหน้าหนาว หน้าหนาวมันจะมืดไว ลุงก็เอ๊ะ ลุงก็หันหน้ามาเอ๊ะ ใครยืนอยู่นะ ลุงก็ไม่ได้ทักเขาก็ยืนเฉย แต่ทีนี้มาฉงนใจตอนที่อยู่บนเจดีย์ได้ไงเนี่ยอยู่บนฐานล่างเอ๊ะเดินไปตรงนั้นลุงก็ วางไม้กวาดก็เดินตามมาเดินแล้ว เนี่ยมาหาที่ตรงเนี้ยหาก็ไม่เจอ ก็ไปถามคนแถวเนี้ยคนรุ่นแบบเก่าๆโบราณกันนะคนที่มีอายุ 70-80ที่เขายัง จำได้นะเขาก็บอกนั่นแหละปู่โสม
เรื่องเด็ด เจ็ดย่านน้ำ